พี่ดำ มาไงเนี่ย มาไง ใครไปรับมาเนี่ย
พี่เขา
อ๋อ
ครับพี่อ้อมบอก
นะ
ครับ
เออมาหาเจ้ทำไมมานั่งรอเจ้ทำไมเนี่ย
ไปกินครับไปเที่ยว
ฮะ
ไปกินอาหาร
ไปกินอาหาร
อืม
อยากไปกินอาหารเหรอมานั่งรอเจ้อย่างนานเลยเนี่ย ไปกินที่ไหน
ผมก็รู้เผมก็รู้กัน
ฮะ ผมก็ไม่รู้จัก
อืม
ร้านไหน ร้านเดิม
นั่นเรื่อง
ร้านเดิมเหรอเออ มานั่งรอนานไหม
แล้วพูดอะไร
เนี่ยมานั่งรอเจ๊นานไหมเนี่ยฮะ
นาน
นาน
ครับ
นานแล้วเหรอ
ครับ
หิวแล้วนะ
ไม่หิว
หิวป่ะ
ไม่หิว
หิว นะ
เจ้เราคนนะ
รอคนอะไร บอ
อืม
เจ๊เพิ่งไปซื้อของมา
อืม
อืม
เห็นพี่อ้อมบอกว่า ไปอาบน้ำ
เออ
ไม่ได้พา
ให้ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า
ครับ
แน่
พี่อ้อมบอก
ออมบอกนะ อยากไปใช่ไหมเมื่อวานนี้นัดกันแล้วไม่ได้ไปใช่ป่ะ เมื่อวานนี้ทำไมฝนมันตกใช่ไหม
โอ้ผมมันตกเจ๊
ฮะ
ผมมันตกอ่ะ
ฝนมันตกนะ
อืม
มัดวันเลยเนาะ
แบบวันเลย
แต่ไม่ได้ไปใช่ไหม
ใช่
เออ ก็เลยเมื่อวานนี้ไปนั่งรอเจ้ มัดวันเลยเนาะ
รถมานั่งเล่นเลย
นั่งเล่นนะนั่งเล่นก็เจ้มารอเจ้ใช่ไหม
อืม เออมานั่งเล่นนั่งหัวไป
เออ เออบอกนั่นที่นั่งเล่นนั่งหัวนี่มีแผนใช่ไหม
<laughs>
<laughs> บอกมา
นั่งเล่น
เอ๊ะบอก
วัน
มีแผนอะไรบอกมา
<laughs>
อย่าเขินอย่าเขิน มีแผนอะไร มีแผนอยากไปไหนใช่ไหมเออ
นะ ได้
เออเวลาอยากไปไหนก็มาหาเจ้นะ
มันมานั่งเล่นเฉยๆ
นั่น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 
ตอนไปหา กวดขายมันนั่งเล่นเฉยๆ
เออ
มันเหงาโพดมันมี
มันเหงา
อืม
มันเหงาเลยมาหาเจ้นะ
ครับ
เออ นี่เขินกล้องใช่ไหมเนี่ยไม่มองกล้องเลย นั่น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 
<laughs>
รู้ไหมเนี่ยว่ามีคนมองอยู่เนี่ย
มาแล้ว
รู้ไหม เนี่ยต้องทำหล่อหล่อหล่อยัง
มาแล้ว
หล่อแล้วหล่อแล้วบอกเพื่อนๆสิว่างวดเนี้ย จะถูกหวยกันไหม
ไงโอเค
ถูกใช่ไหมใช่ใช่ไหมแน่ใช่ไหมเขาบอกมาแล้วใช่ไหม
แน่ บอกมาแล้ว
พี่ดำจะบอกกี่งวด
โอ้ยเจ๊ผมบอก ตอนไปกินข้าวต้มอย่างนั้นน่ะ
อืม อืม
คนเฒ่ายกไหวผมโอ้ย
แน่
เออไปกินกาแฟเออ
ยกมือไหว้ด้วย
แม่นไม่แก่บอกเลย
เออ เออคนเฒ่ายกมือไหว้ไม่ใหญ่เขายกมือไหว้ใช่ไหม
อืม
เรายกมือไหว้เขาก็พอใช่ไหม
ใช่
เออ
เราอ่ะโอ้ยนี่
เกรงใจเขาใช่ไหม
เก่งเขาเพราะเขาใครในระยะ3 ทุ่ม 4 ทุ่มเลยแหละตี 3ตี
เออ
4เลยแหละโอ้ย
เออ
กระดาษมาแล้ว
คนดังแล้วเนาะคนดังใช่ไหม
โอ้ครับ
เออ ชอบไหมเป็นคนดังอ่ะชอบไหม ชอบไหม
ชอบเลยแหละ
ชอบใช่ไหม
ใช่
รู้ไหมมีคนเมตตาพี่ดำเยอะเลยนะรู้เปล่า
นะครับ
เออบางคนเขาก็ เอาขนมเอาเสื้อผ้าเอาตังมาให้พี่ดำเนี่ยรู้ไหมเนี่ยตอนเนี้ย คือวันนี้นะวันนี้เนี่ยที่เราจะไปกินร้านอาหารกันน่ะ
อืม
มีพี่แฟนคลับพี่ดำน่ะเขาโอนตังมาให้นะเนี่ย
คนไหน
ฮะ คนไหนเนี่ย
อืม
บอกหูแล้วคนสวยๆรอๆเนี่ยแม่
ยิงไม่ตาย
เออฮะ
ยิงไม่ตาย
ไม่ยิ่งทั้งไม่ยิ่งทั้งไม่ชายเลยเออใจดี
อืม
เออบอกว่าพี่ดำอยากกินร้านอาหารก็เลย
อืม
เอาตังค์มาให้พี่ดำ
อืม
เออบอก รู้ไหมพี่ดำอ่ะมีคนเมตตาเยอะเลยนะ
ครับ
เออพี่ดำต้องบอกเขาถูกๆนะ
ครับ
รู้ป่ะ
แม่นเจ้
เออ
กี้รถเก๋งมาเนาะ มีผู้หญิงซ้ำ นั่นเป็นสาวเจ้แหละ
เออ
ผมกำลังไปหาเจ็บปวด
เออ
คุณนายก็ รถบอกอยู่โอ้
เออ พยายามเข้าใจหน่อยนะคะเจ๊ ก็พยายามเข้าใจ
นั่นแหละเจ้
<laughs> เออ
มันปวดหัวแหละ
เออ
แหละตอนนี้ยาก
เออ
เจ็บปวดอ้อมไปอ้อมมานั่นแหละ
เอาไปเอามาใช่ไหมแต่วันนี้นี่ที่มานี่คือจุดประสงค์
อืม ครับ
จะให้เจ้พาไปกินร้านอาหาร
ครับ
ครับใช่ไหมชอบใช่ไหม
นะครับ ชอบ
อยากไปกินอีกใช่ไหมมานั่งเฝ้าตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละเออมานั่งเฝ้าตั้งแต่เมื่อวานครึ่งวันใช่ไหม
เออมันนั่งเล่น
เอ๊ะ มีแผนอ่ะมีแผน
<laughs> มีแผน
<laughs> มีแผน
มีแผนมีแผน
แต่เมื่อวานนี่ฝนตกแรงหลายตกหมดวัน
โอ้ย ตกทุกวันน่ะ
เออตกหมดวัน
อืม
ก็เลยวันนี้เนาะ วันนี้เลิกงามยามดีใช่ไหมได้ไปเที่ยว
ครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอาหารเนาะ
ครับ
bye bye เพื่อนๆก่อนขอบคุณครับก่อน
บ๊ายบายเพื่อนสวัสดีครับ
ขอบคุณครับเอ
นี่เจ้
อ